บอมลงดิจะซ่อมรถ
เธอนั้นมาดูแล
เฮียบอส
ไอ้ภูมิ
ว่าไง
ไอ้หน้าหีเลยพูดคำคมจนเสียวรู้ติ๊กตกได้เลย
เฮียนี่เดี๋ยวกูเฮียดีแม่งเลยสัส
เห็นมีที่แน็กป่าวะ
ไอ้ดิกเอฟสิบให้บอส
ใครเอฟสิบได้บ้างวะ
ได้ก็ดี
นายเอฟสิบดิ
ไม่เกลียดหรอกมันรักมึงไอ้
เอฟสิบไม่รู้ติดหรือเปล่า
เพราะว่าปกติพี่เป็นคนตั้งแบบพี่นั่งฟังไงเนี่ยหลุดหลุดหลุดโฟกัสไงปกตินั่งเมม
บอกว่ายิงไม่โดนกากก็บอก
ก็คือไม่ไม่
ไม่ไม่ไม่คือพี่ต้นมันกากมาหลายวันแล้วเว้ย
เออกูโลกตั้งแต่วินแรกแล้วอ่ะเดี๋ยวกูปาระบุกระเบิดปาระบุกระเบิดไอ้เหี้ย
กูจะลืม
คือกูแบบไอ้เหี้ยความ
นี้เอานี่
เต็มเต็มล่วงแล้ว
ผมดูหลังผ่านให้ไปเลย
Bomb has been planted.
พี่มีระเบิดสองลูก
พี่หาข้าวให้พี่หาข้าวนะอยู่โอเคโอเคโอเคเอ้ยนะพี่เล่นลึกเอ้ยนะพี่เล่นลึกเอ้ยนะพี่เล่นลึกเฮ้ยพี่เล่นลึกพี่เล่นลึก
มันอยู่ไหน
งั้นผมไปหยอดระเบิดให้เลยกัน
หลังคา
ไอ้เหี้ย
ดูหลังคา
หน้าเอหน้าเอ
ลึกกูมีระเบิด
ให้พี่ต้นแรก
กูเล่นไหนนะขออีกรอบ
ลึกลึกลึก
Thank you bang, thank you, sorry sorry.
อืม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 
ชอบเป็นคนชอบผู้หญิงอารมณ์ดีไม่ใช่เหรอ
อ๋อใช่ใช่ใช่อันนี้ใช่
เราเป็นคนเราเป็นคนที่ไม่ชอบผู้หญิงจริงจังมาก แบบจริงจังกับชีวิตมากเกินไป
หมอกูส่งงานหนัก
เหี้ย
ป่าโอ้ย
หมอปลาแม่งไอ้เหี้ยหนูบอสแม่งพี่ดอก
อะไรนะอะไรนะ
มันบอกว่าพี่เป็นหมอปลา
โอ้ยไม่ใช่
พี่ไออ่ะ
ในทีเอสนี้มีผีไหมเนี่ย
ไอ้นายหี
โอ้ยผมไม่ไหวแล้วผมไม่ไหว
อย่าดิเหี้ย
ผมเย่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 
ไม่ใช่ฮะอยู่หลังกล่องไม้
ใช่เหรอ
เออ
อุ้ย
อะไรคือโดนบันดาลใจให้เขาหยุดสไนมาเฉยไว้เหี้ยกูงงกับเขาอะ เหี้ย คือจะเป็นฟีดว่างั้นเถอะ
ออฟไปออฟออฟออเปเตอร์
มันไม่ใช่ออเปเรเตอร์นะ
เจ
ตายแล้ว ไม่มีแล้วเนี่ย
ไม่มี
ไม่มีแล้วเนี่ย
ไม่มี
ตายตาย
ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเฮ้ยเหี้ยเฮ้ย
ไม่มี
เอาไม่ได้บ้านตลาด
ไม่มีเลยครับ
โอ้โห
Blue team win.
มันออกเลยกลัวจะดูคิวแคมสักหน่อย
ไม่มี
Headshot.
เออดีเดี๋ยวมันยิงดิ
อุ้ย เฮ้ยกูเมินนะกูไปเล่นอ้อมบ้าน
Bomb has been planted.
เอา เลยเอาเลยลุมเลย
กูมองไม่เห็น
ลุมเลยลุมเลยมันหายแล้วไปบ้านมันแล้วมั้งน่ะ
ไปบ้านมันได้
ไปบ้านมันหน้าเวทีมันน่ะ
วางบีได้วางบีได้
ฮะมันวางแล้ว
วางเลยแล้ว
ไม่ได้ดู
ไอ้อยู่บ้าน
ก็ว่าอยู่ทำไมมันไปนู่นวะมันไปทำไม
ไอ้พี่เจนี่มันมึนชิบหายแล้วเว้ย
กูไม่ได้ดูว่าวางหรือไม่วาง
วางเอวางเอแล้ว
วางบีได้เฉยเลย
ไอ้เหี้ยกูจะรู้หาวาง
Okay, let's go.
เจอกูหมดอะตรงบีอะไอ้เหี้ยมาดิ
แต่ก็ต้องคุยกันหน่อยกันดีนะเผื่อแม่ง
ไม่โดนเหี้ยระเบิด
เจระเบิดโอ้โหโดนตัวเอง
ด้วย
เดี๋ยวเปลี่ยนคนฟ้าได้ปะ
แค่เราเอ้ยกูลืมไป
เฮ้ยหันใจกลางเล่นนะ มากลาง
มาดิ
Headshot.
อันนี้มั่วอันนี้มั่วอันนี้มั่ว
Okay, let's go.
มันต้องผิวมันไม่ใช่เชิงแก่ใช่เชิงแก่
Headshot.
อันนี้อันนี้ ตัวผมวิ่งลงมาช้าไปพี่เจ
เดียวเลยครับ
Headshot.
เออดีเดี๋ยวมันยิงดิ
อุ้ย
โอ้ย
Right, let's move out.
จับทางได้แบบนี้ก็จับทางยากอยู่เหมือนกันนะ
Headshot.
อันน้อย
หาตัวกันเลยแม่ง
Okay, let's go. Headshot.
เอาแล้วแค่อีกแล้ว จะมินเดิมเลยเออนะทุกคนไปนะ
เวอร์ไปกูเวอร์ไป
เวอร์จัด
ว่าจะไปนอนอยากนอนด้วยคนไหมนะ
เอาดี
แต่ถ้านอนนอนอาจจะ
โอ้นอนหลายคน
ที่มะเขือเปราะแปะ
ข้างซ้ายหรือข้างขวาดีคะ
สองข้างเลยได้ไหม สองข้างเลยได้ไหม ฝั่งขวาดีกว่า ชอบตะแคงอ่ะชอบตะแคงอ่ะ
นอนตรงกลางหรือว่านอนริมนอนตรงกลางหรือนอนริม
เอาขอบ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 
อ๋อ ห้องนอนหรือว่าระเบียง
อะไรวะ
ระเบียงระเบียงระเบียง
กูขำไม่ใช่กูเพิ่งเปิดลำโพงมา
กูขำพี่โต๊ด
คลิปเต็มไม่เหี้ยของพี่โต๊ดไอ้เหี้ยมันขำกูไม่หยุดเลย
ไม่กู ไม่เป็นไรฟังพี่โต๊ดไม่พูดตะแคงไหนระเบียงยี่
อะไรวะปิดลำโพงอยู่ตอนนั้นอะ
ไอ้เหี้ยคนหลุด
โต๊ดเดี๋ยวกูไปดูคลิปเต็มกันเอ้ย
Buddy disconnected
แล้วกูแบบให้กูจนเนี่ยนะแล้วกูจะไปซื้อปืนใหญ่ตาหน้า
เอฟสิบไปดิ
กูติดไม่ทันนี้กูลืมเปิดไอ้เหี้ย
โอ้พี่จีเอฟสิบไปหน่อย
อะไรกันนะ
พี่เจเอฟสิบไปหน่อย
เฮ้ยเอ้ยอันนี้กูเล่นไปแล้วอันนี้
เอาใหม่ไหมเอาใหม่ไหมเอาไหม
แล้วแต่พวกมึงอะ
ได้แต่เต้นนะแต่เต้นนะแต่เต้นนะ
โปเกมอน ไป
เฮ้ยโปเกมอนกูไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
ก็ไม่รู้
โปเกมอนนะ
ออรัสคืออะไรวะ
ไม่เรียก
ออรัสคือมันคือตัวอะไรวะ
ไม่รู้ก็ไม่ต้องเลือกไง
อ๋อ
อันนี้ว่าที่อะไรขนมปัง เห็ดเอียครัวอีกแล้ว
เฮ้ย
เก่งวะ เก่งวะ
เอาไงเออกูว่าเก่ง
อะไรอ่ะ อ๋อ
ไอ้เหี้ย งูนกเหี้ยอะไรตัวเหี้ยอะไร
อะไรอ่ะ
ไอ้รีบตอบเลยตอบปุ๊บแซงเลย
วัดคนยังไงดีวะ
มันคืออะไรอ่ะอะไรวะแล้วไอ้ตรงกลางไอ้อันแรก
เออ
พี่เจวาดคืออะไรอ่ะ
อันแรกมึงไม่ต้องมองมันก็ได้มึงมองแค่อันสองกับอันสามน่ะ มองแค่ฝั่งขวา
ราชาตู้ ราชาตู้
เยี่ยว
ไอ้เหี้ยกูมองอันแรกอยู่
เยี่ยว
เยี่ยว แต่ละคน
เนี่ยดูดิเนี่ยมันทำอะไรเนี่ย
เยี่ยว
กลัว
อะไรอ่ะ
อ้าวที่ที่สุดท้ายที่สุดท้ายโดนนะ
ทำลิ้นได้ด้วย
ราชาเกลือ
ไหนยังไหนยังเอารอบใหม่อยู่ปะ
ไม่เอาแล้ว
ที่สุดท้ายโดนนะที่สุดท้ายโดนนะ
เยี่ยไหนแม่
นี่เปิดกล้องในดิสนะไม่ทำไม่ทำไม่รู้นะ เอ้า
ฮะ
กูเดาถูก
เหี้ยอะไรอ่ะ
ยังไม่ได้ทำอันอันนี้คนสร้างเกมหรือเปล่าเนี่ย
กูเดาถูก
เอ้ากูเดาถูกกูเดาถูก กูเดา
อะไรวะ
ถูกปานไอ้ปาน
ที่ไหนใครที่ไหนใครที่ไหนใคร
ไหน
ใครที่สุดท้าย
พอรูปไอ้เหี้ยนี่คนเดียวเลย
สุดท้ายคือเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ใครที่สุดท้าย
พี่เจมเอฟสิบดีเหี้ยอะไรเนี่ย
เอา